อ้าวส่งเสียงหน่อยแล้ว โอเค โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขอเสียงคนรักพิธาหน่อย
ครับขอบคุณมากเลย ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ที่มีให้กับพวกเราพรรคก้าวไกลทุกคนครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีปลอดภัยทุกคนนะครับด้วยความรักและห่วงใย จากพรรคก้าวไกลทุกคนครับขอบคุณมากเลย ขอบคุณทุกคนที่มา แล้วไว้เราเจอกันใหม่นะโอเคไหม โอ้สุดยอดเลยขอบคุณมากเลยครับ ก้าวไกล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 ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณมากเลย
น่ารักจริง ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการโบกไม้โบกมือยังไงก็รบกวนด้านหน้า
ส่งกันตรงนี้เลยครับขอบคุณมากเลยนะ น้องกลับบ้านปลอดภัยทุกคนครับ ด้วยความรักและคิดถึงจากพรรคก้าวไกลทุกคนขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากขอบคุณมากเลย ขอบคุณทุกทุกท่านจากพรรค ขอบคุณมากครับ กลับบ้านนะครับกลับบ้านขอบคุณทุกคนนะครับ วันนี้ขอส่งตรงนี้เลยนะ นอนหลับฝันดีกันทุกคน
ส่งเสียงดังๆให้ชลบุรีเปลี่ยนไปทั้งประเทศไทยแสงสดสว่างไสวรถรถจะเพิ่งขยับครับรถจะเพิ่งขยับ รถจะเพิ่งขยับ สวยงามจริงๆขอบคุณทุกคน สวยงามจริงๆช่วยกันส่องแสงให้ประชาธิปไตยเบ่งบาน พรรคก้าวไกลเต็มไปด้วยหัวคะแนนธรรมชาติไหนขอเสียงหัวคะแนนธรรมชาติหน่อย เสียงกระหึ่มขนาดนี้ป่านนี้ลุงบางคนตกเก้าอี้แล้ว เสียงแบบนี้โพลมาดีแบบนี้เห็นโพลล่าสุดของนิด้าโพลหรือยังครับ วันนี้อบอุ่นมากขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจวันนี้บางแสนลุกเป็นไฟแล้ว นี่คือปรากฏการณ์ที่ ขอเสียงคนกาก้าวไกลเบอร์สามสิบเอ็ดหน่อย
เสียงเบาไม่ได้ยิน เสียงเบาไม่ได้ยินดังกว่านี้ได้ไหม
ชีวิตสามปอแล้วเปิดการเมืองแห่งความหวังไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
นี้ สิบสี่พฤษภา กาเบอร์สี่ ส่งคุณวรัตน์เข้าสภาเลือกพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปครับพี่น้อง
ไม่หนีรักก็ไม่ได้มากันเยอะขนาดนี้จะไม่ให้รักได้ยังไง พวกคุณรู้ตัวไหมว่าคุณสุดยอดแค่ไหน เขาบอกว่ามาทะเล ไม่หนีร้อนก็หนีรัก มาบางแสนคราวนี้หนีไม่ได้ทั้งร้อนหนีไม่ได้ทั้งรถ
อย่าดันครับอย่าดันครับอย่าดันครับ อย่าดันครับ ใจเย็นครับอย่าดัน อย่าดันครับอย่าดันครับ
เปิดแฟลชหน่อยครับ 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 เปิดแฟลชเปิดแฟลช ระวังรถนะครับระวังรถ
มาให้ กำลังใจอ่าดีนะขอบคุณมาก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  โอเคเดี๋ยวขอขึ้นเวทีหน่อยนะขอบคุณมากครับ
จอดจอดเลยครับ จอดเลยครับ
ขอให้ถึงฝั่งฝันอย่าให้ตกทะเลบางแสน ให้เขาเข้าสภาให้ได้เป็นเบอร์หนึ่งให้เขาเข้ามาเป็นเบอร์หนึ่งในชาวบางแสนที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ตอนนี้นะครับขับรถปลอดภัยระวังระวังนะครับ ด้วยความปรารถนาดี
เร็วนะครับ